สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาวดวงหทัย ไสวงาม รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า วันนี้จะมานำเสนอคุณลักษณะที่ดีของผู้บริหาร บทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร บุคลิกภาพของผู้บริหารค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
คุณลักษณะผู้บริหารที่ดีควรมีภาวะผู้นำ สิบสาม ประการ หนึ่ง มีภาวะผู้นำ ไม่หูเบา มีเหตุผล สอง มีความยุติธรรม ซื่อสัตย์ โปร่งใส สาม เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทันเหตุการณ์ รอบรู้ สี่ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจแบบมีเหตุผล ไม่เอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่หรือคนข้างเคียง ห้า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส วาจาสุภาพ มีสมบัติผู้ดี หก ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและพรรคพวก เจ็ด ต้องรักษาคำพูดและมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตน แปด เป็นตัวอย่างที่ดี เก้า ใช้บุคลากรในโรงเรียนให้ตรงกับความรู้และความสามารถ สิบ ใช้ระบบคุณธรรม นำระบบอุปถัมภ์ สิบเอ็ด มีความริเริ่มสร้างสรรค์ สิบสอง มีทักษะในการวิเคราะห์แก้ปัญหาและตัดสินใจ สิบสาม มีความรู้ทางวิชาชีพ บทบาทผู้บริหาร บทบาทสำคัญและหน้าที่ของผู้บริหาร หนึ่ง เป็นผู้นำในด้านความรู้ ความสามารถหลายๆด้าน และมีความทันสมัย การเป็นผู้นำในการบริหารต้องมีความรู้ ความสามารถหลายๆด้าน และอัปเดตเทรนด์ต่างๆให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอ ติดตามข่าวสารความรู้ต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในหน่วยงาน และเพื่อจะสามารถสั่งการบุคลากรในหน่วยงานได้ และสามารถสั่งสอนเรื่องราวต่างๆ ที่บุคลากรไม่มีความเข้าใจในด้านนั้นๆได้ สอง เป็นผู้นำการสั่งการ มีบทบาทหรืออิทธิพลต่อบุคลากรในหน่วยงาน เพราะต้องได้รับหน้าที่สำคัญในการบริหารงานให้ประสบผลสำเร็จ จึงต้องเป็นผู้นำในการสั่งการให้กับทุกฝ่ายทุกหน่วยงานสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารต้องมอบงานให้กับบุคลากรได้อย่างเหมาะสมด้วย สาม เป็นผู้จัดหาสิ่งต่างๆ ในการดำเนินงานมีบทบาทมากกว่าผู้อื่น จากการเป็นผู้บริหาร ก็คือการเป็นผู้นำ การจะทำอะไรก็ตาม แต่จะต้องดำเนินงาน จัดหาสิ่งต่างๆ เช่น จะต้องจัดหาทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ เพื่อมาดำเนินงานในองค์กร เพื่อให้งานเดินต่อไปได้สำเร็จ สี่ เป็นผู้สร้างความสัมพันธ์อันดีในองค์กร เป็นที่ยอมรับจากบุคลากรให้เป็นผู้นำ เนื่องจากในองค์กรนั้นมีการสนทนาระหว่างบุคคลด้วย ผู้บริหารต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของหน่วยงานและบุคลากรให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพื่อการทำงานขององค์กรจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บุคลิกภาพของผู้บริหารที่พึงประสงค์ หนึ่ง ลักษณะผู้นำ สอง ความเป็นคนใฝ่รู้ ช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสืบค้น สาม ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สี่ ความสามารถในการปรับตัวได้ดี ห้า แสดงออกอย่างเหมาะสมมีกาลเทศะ หก มนุษยสัมพันธ์ดี เจ็ด มีความเป็นระเบียบและมีวินัย บุคลิกภาพของผู้บริหารในอนาคต ยืนหยัด ไม่ยอมเสียจุดยืน เสียความมั่นใจของตนเอง มีเหตุผล และใช้วิจารณญาณของตนเอง ยืดหยุ่น รู้จักผ่อนปรนตามสถานการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติการบรรลุผลตามเป้าหมาย ยินยอม รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ประนีประนอม ยิ้มแย้ม สามารถยิ้มรับสถานการณ์ได้ทุกรูปแบบ แสดงอารมณ์อย่างเหมาะสม ยกย่อง รู้จักยกย่องผู้อื่นด้วยความจริงใจ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ